เมื่อครั้งที่พระวิปัสสีพุทธเจ้า เสด็จจาริกไปตามชนบท และได้เสด็จกลับมายัง พันธุมดีนคร พระพุทธบิดาของพระพุทธองค์ ก็ทรงตระเตรียม อาคันตุกทาน เพื่อภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้า เป็นประมุข และพระองค์ยังทรงประกาศ ให้ชาวเมือง มาร่วมกันเป็นสหาย ถวายทานในครั้งนี้ แต่ชาวพระนครกลับปรึกษาหารือกันว่า พวกเรา ควรที่จะรวมกันถวายทาน ให้ยิ่งกว่าทานที่พระราชาทรงถวาย เมื่อตกลงพร้อมใจกันแล้วนะ ก็ส่งตัวแทนไปทูลนิมนต์ พระบรมศาสดา ให้มาเสวยในวันรุ่งขึ้น จากนั้นก็ช่วยกันจัดแจงทาน ด้วยความปีติยินดีแล้วส่งข่าวไปทูล ให้พระราชามาดูการถวายทานของพวกตน พระราชาครั้นเสด็จ มาทอดพระเนตร ทานของมหาชนแล้ว ก็ทรงดำริว่า เราจะถวายทานให้ยิ่งกว่านี้อีก ในวันรุ่งขึ้น จึงนิมนต์พระบรมศาสดาอีก ทั้งพระราชา และชาวเมือง ต่างฝ่าย ต่างก็ไม่ยอมแพ้ สลับสับเปลี่ยนกันนิมนต์อยู่อย่างนี้น่ะ จนกระทั่งในครั้งที่หก ชาวเมืองก็ปรึกษากันว่า ในวันพรุ่งนี้ พวกเราจะถวายทาน ชนิดที่ใครก็ไม่สามารถจะพูดได้ว่า สิ่งนี้น่ะ ไม่มีในทานของพวกเรา พอวันรุ่งขึ้น เมื่อจัดแจงของที่จะถวายเสร็จ ก็พากันตรวจตราดูว่า อะไรบ้างที่ยังไม่มี พอเห็นว่ายังขาดน้ำผึ้งดิบ ส่วนน้ำผึ้งสุกนั้นมีมากแล้ว ดังนั้น ชาวเมือง จึงส่งคนให้ไปหาซื้อ น้ำผึ้งดิบสี่คน โดยถือทรัพย์คนละพันกหาปณะ สมัยนั้น พระสีวลีได้เกิดเป็นกุลบุตร ในบ้านสกุลหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ไม่ไกลจากเมืองพันธุมดีเท่าไหร่นัก เป็นชาวชนบทที่ขยันขันแข็ง มีอยู่วันหนึ่ง จะต้องเดินทางเข้าเมือง ได้ถือเอากระบอกเนยแข็ง ติดตัวไปด้วย ในระหว่างทางก็ได้เห็นรวงผึ้งบนกิ่งไม้ จึงไล่ตัวผึ้งให้หนีไป แล้วก็ตัดกิ่งไม้เดินถือ รวงผึ้ง มุ่งหน้าไปสู่พระนคร เมื่อตัวแทนชาวเมืองเห็นหนุ่มชนบท ถือรวงผึ้งเดินมา ก็ดีใจ จึงรีบเข้าไปขอซื้อด้วยเงินหนึ่งกหาปณะ พูดเสร็จก็ส่งเงินให้ ด้วยความดีใจว่า จะได้สิ่งของตามที่ต้องการแล้ว หนุ่มชนบทฉุกคิดขึ้นว่า น้ำผึ้งรวงนี้น่ะ มีราคาไม่มากถึงขนาดนี้หรอก แต่บุรุษนี้ กลับขอซื้อด้วยราคาที่แพงมาก เราควรจะสอบถามให้รู้ ถึงต้นสายปลายเหตุเสียก่อน จึงแกล้งโกงราคาว่า ท่าน ให้ราคาเพียงกหาปณะเดียว เราน่ะไม่ขายหรอก บุรุษชาวเมืองจึงรีบขึ้นราคาเป็นสองกหาปณะ แต่หนุ่มเจ้าปัญญาก็ยังไม่ยอมขาย บุรุษนั้น จึงรีบขึ้นราคาอีก จนกระทั่งราคาขึ้นไปถึงหนึ่งพันกหาปณะ บัณฑิตหนุ่ม ก็ใคร่ครวญดูว่า เราไม่ควรจะรีบขาย ควรจะถามไถ่ให้รู้ความจริงก่อน ว่าเขาต้องการซื้อด้วยราคาขนาดนี้เนี่ย เพื่อเอาไปทำอะไรกันแน่ เมื่อไต่ถาม ทราบถึงความเป็นมาเป็นไปแล้วเนี่ย ก็เกิดกุศลศรัทธาขึ้นมา จึงถามว่าการถวายทานครั้งนี้เนี่ย เฉพาะเจาะจง แต่พวกชาวเมืองเท่านั้นหรือเปล่า หรือว่าคนอื่นก็สามารถร่วมบุญได้ บุรุษนั้นก็อธิบายว่า เรื่องการทำบุญนั้นน่ะใครๆก็มีสิทธิ์ สามารถที่จะร่วมบุญกันได้ทั้งนั้นน่ะ หนุ่มบัณฑิตไม่ได้ฟังแล้วก็กล่าวว่า ถ้าอย่างนั้น ขอท่านจงไปบอกแก่พวกชาวเมืองทั้งหลายเถิดว่า มีกุลบุตรผู้หนึ่ง ไม่ยอมขาย โรงผึ้งกับเนยแข็ง ไม่ว่าจะให้ราคาสูงเท่าไหร่ก็ไม่ยอมขายให้ เพราะว่าเขาอยากจะถวายทาน ด้วยมือของตนเอง ขอท่านทั้งหลาย จงให้เขามีส่วนในบุญใหญ่ครั้งนี้ด้วย ชาวเมืองเมื่อทราบข่าว ต่างก็พากันอนุโมทนา สาธุการเป็นการใหญ่ ต่อมาเมื่อ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมทั้งภิกษุสงฆ์มาถึง พวกชาวเมืองก็นิมนต์ให้นั่ง และก็ได้ถวายข้าวต้มและของเคี้ยว พอถึงวาระของตน หนุ่มชนบท จึงเขยิบเข้าไปใกล้พุทธอาฏ ของพระบรมศาสดา และกราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า สิ่งนี้ เป็นเครื่องบรรณาการของคนยาก เช่นข้าพระองค์ ขอพระองค์ทรงรับเครื่องบรรณาการนี้ ของข้าพระองค์ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ พระวิปัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงใช้บาตร รับน้ำผึ้งผสมเนยแข็ง แล้วทรงอธิษฐานว่า อย่าให้น้ำผึ้ง ผสมเนยนี้เนี่ย หมดสิ้นไป จนกว่ากุลบุตรผู้นี้ จะถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ จนครบหมดทุกรูป โดยพุทธานุภาพอันไม่มีประมาณ เหตุอัศจรรย์ก็ได้บังเกิดขึ้น หนุ่มชนบท ได้ถวายน้ำผึ้งผสมกับเนย ใส่ลงไปในบาตร ของพระภิกษุสงฆ์ จนกระทั่งครบหมดทุกรูปแล้ว จากนั้นก็นั่งรอจนพระพุทธองค์ทรงเสวยเสร็จ จึงลุกขึ้นไปทูลขอพรว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า วันนี้ ข้าพระองค์ ได้เห็นชาวเมืองพันธุมดี นำเครื่องสักการะบูชา มาถวายแด่พระองค์ ขอให้ข้าพระองค์ได้มีส่วนในผลบุญนี้ และด้วยอานิสงส์ของการถวายน้ำผึ้งนี้นะ ขอให้ข้าพระองค์เป็นผู้เลิศด้วยลาภ ในอนาคตกาลด้วยเถิด พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงประทานพรว่า จงสำเร็จสมดังปรารถนาเถิด แล้วทรงอนุโมทนาทาน ของหนุ่มชนบทและชาวเมือง จากนั้นจึงเสด็จ กลับพระวิหาร ฝ่ายกุลบุตรนั้นก็ตั้งใจ กระทำบุญกุศลเรื่อยมา จวบจนหมดสิ้นอายุไข แล้วก็ได้ท่องเที่ยวเสวยสมบัติ ในเทพยดา และมนุษย์ ตลอดกาลนาน